เราจะทำแค่ตรงนี้
โอ้นิดเดียว
ตรงนี้
อันนี้ก็
สิ่งเนี้ยนิดเดียวแต่สิ่งเนี้ยใหญ่
อ่าฮะโอเค
เพราะว่าที่วางใหม่คือวางตั้งแต่ตรงนี้ไปข้างใน
วางไปข้างในอ๋อถ้าอย่างนี้เดี๋ยวจะมีปัญหานะนี่ แล้วถังส้วมไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ถังส้วมก็น่าจะเป็นถังส้วมระบบเดิม ถังส้วมทำใหม่ไว้
ถังส้วมอ่ะเดี๋ยวจะว่าแผนที่ให้ดูนะ
เดี๋ยวไปดูที่ขออนุญาตนะครับ
มาเข้ามุมตรงนี้
ขออนุญาตในระหว่างนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับผมอ่าฮะ
ค่ะ ก็จะเข้ามุมพอลงมาแล้วก็จะเข้ามุมตรงนี้
เข้ามุมนี้ชาร์จนี่
แล้วก็ลงมานี่ลงมานี่แล้ว
ตรงนี้
ตกยิงตรงมานี่
แล้วยิงผ่านเส้นนี้แล้วก็ออกไปด้านนี้
ไปทางนี้
โอเคครับผม
อันนี้คือท่อบนแต่ท่อล่างก็ตรงนี้แล้วก็ออกนี้เราไปตรงนู้นเราจะไปดูท่อข้างหลัง
ไป อ๋อก็คนละเส้นกันเลยใช่ไหม
ไปดูคนละเส้นเอาคนละเส้นเลย
แล้ว
เอาท่อหลังท่อหลัง
เดี๋ยวดูตรงนี้
สีไปเลย
ก็คือตามตัวหนังสือ
เห็นง่ายๆ ออกมานี้พอเส้นในนะเส้นในก็เป็นท่อบน ชิดนี้ไป
นะฮะ เดี๋ยวเส้นลายก็คู่กัน
ส่วนท่อล่างก็งี้แล้วก็ชิดนี้ไป
มา
โอ้โหฝนจะมา
ครับมาหมดเลยครับ
เส้นนี้มาเสร็จปุ๊บก็
แล้วลงมาทางนี้
ออกมาลงทางนี้ส่วนไอ้ท่อบน เอ้ท่อล่างท่อล่างก็มางี้แล้วมา
ตัดเข้า
เพราะว่ามันมีข้อต่อรุดเข้ามาเป็นเส้นเดียวปื๊ดลงนี่
ครับผม
ตรงนี้ก็มีเป็นท่ออากาศปื๊ดขึ้นนี่
ตัดขึ้นมานี่ พี่เรียกกทมมาสูบก่อนไหม
โอ้โห ถังนี่มันสงสัยเด็กมาเปิดแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดดูเลยแล้วเนี่ย
อืม
โอ้แสดงว่าเกี่ยวกับท่อเต็มไหม
พี่เรียกกทมมาสูบก่อนไหม
โอ้ยตายน้ำตื้นอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวผมดู
เต็มที่
เราก็มองว่าอะไร ไม่น่า4 ปีท่อเต็มทำไมน้ำมันแสดงว่าเนื้อมันเยอะนะ
เยอะ เนี่ยเต็มท่อ้
โอ ตายน้ำตื้นวันนี้ว่าจะเปิดแล้วนะ ถ้าเปิดคือจบแล้วเนี่ยเลย แต่ก็คิดว่าไม่น่า เหนื่อยๆด้วยทำงานร้านมาเหนื่อยๆโอ้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเรียกช่างมาเลยดีกว่า เรียก มาสูบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่าต่อใช่ไหม แสดงว่าท่อเต็มพี่หนุ่ย
ดูให้ก่อนแป๊บนึงว่ามันเยอะขนาดไหน
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียก เทศบาลอะไร
โอ้โหอ่ะแถวถ่าย ผมยังกดไม่ลงเลยโอ้โห
นั่นใช่ไหม
แน่นเป็นเมตรเลยพี่
เขาอยู่กันเยอะไง
อือฮึโอเค
โถขี้กันเยอะอ่ะ
อ่าฮะโอเค
เราไม่จะไปได้ไง
พี่โทรเรียกกทมมาสูบเลยพี่
กทมเหรอ
ใช่ครับผม
มีเบอร์ไหม
กทมผมไม่มีครับพี่ตามเขตเลยพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้เต็มที่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ตายน้ำตื้นแล้วฉัน
เดี๋ยวผมดูให้พี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ตายน้ำตื้นอีกแล้ว ความเหนื่อยทำให้ขี้เกียจที่จะ
ใช่ครับผมมาเรื่องนั้นเข้าใจได้อยู่
ดิ้น เนี่ยความเหนื่อยขี้เกียจที่จะดิ้นรนแล้ว
เข้าใจครับผม เออ เดี๋ยวนะครับ
นี่เราก็เอาอะไรเฮ้ยเขาเป็นขยะหรือเป็นเอาขยะมาใส่
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ถ้าทิ้งทุกอย่างลงมาในโถครับผม
อย่างนั้นไหม
ทิ้งทุกอย่างลงมาในโถครับผม
ไม่ใช่ขี้แล้วใช่ไหม
ทั้งกี้ทั้ง ทุกอย่างครับผมเศษอาหาร
เนี่ย
ทิ้งทุกอย่าง
พลาสติกเขาจะขี้เข้าไปได้ไง
เปิดไฟ
โอ้ยทำเราได้
โอเคนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงก่อนนะ
หอมจริง
ทุกอย่างครับเทลงมาในนี้เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้แป๊บนึง
เร็วเร็วมากเลย นั่นนะไม่ใช่ขี้นั่นน่ะมันคือซองมาม่าอยู่
อ๋อมันมีทุกอย่างครับผม
เออมันทำได้
ผ้าเพื่อ
อ่ะ
เนี่ยนะครับผมทุกอย่างครับ ทุกอย่างที่คิดได้ครับพี่
เร็วมาก
ไม่หรอก <laughs> เขามันไม่ได้อยู่รุ่นเดียวไงครับผมพี่
เนี่ย ตั้งแต่ทำบ้านมาสองรุ่นสองรุ่นเพิ่งผ่านไป
ครับผม
เนี่ยกระดาษผ้าท้องอ่ะ
ผ้า
แต่คุณไม่น่าทำอย่างนี้กับเราเลย เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อครับผม
เลย
คนเช่าก็เต็มที่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูให้โอ้โหพี่แบบมันเป็นเมตรอะพี่แน่นเป็นเมตรอะพี่
มันจะมาได้ไง
อ่ะ
จบแล้วไหม
อันนี้ยังไม่จบครับพี่เพราะว่าในเส้นในเมื่อมันไม่ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นของรุ่นแรกสมมุตินะ
อ่า อ่า
ครับแต่พอ
รุ่นสองเต็มท่อเลยสิ
ใช่ครับตอนนี้ในเส้นท่อพี่ก็เต็มเลยครับผม
นั่นเลยครับ ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พอเอาจากถังออก
แล้วเดี๋ยวค่อยมา
พี่ก็ต้องไปเคลียร์ในท่ออีกเพราะฉะนั้นพี่ไม่หนีงานผม
อืม
มันต้องไปยิงเอาออกเพราะงูเหล็กก็จะเหมือนอย่างเงี้ยครับงูเหล็กผมก็ถ้าเป็นงูเหล็กนะเรียกเอางูเหล็กนะครับฟังไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะเนื้อแน่นๆอย่างนี้แล้วมีเศษอย่างนี้อยู่ในท่อโอเคครับงูเหล็กก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะไปเกี่ยวออกมาได้นะครับแต่จะไม่ละลายของพวกนี้ออกจากท่อทะลุผ่านเข้าไป
อืม
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ผมยังกดไม่ลงเลยเนี่ย นะครับนะ กดไม่ลงแล้วก็
อย่างนี้เขาก็จะสูบต้องไปให้คนสูบ
อันนี้สูบต้องสูบครับถ้าจะให้เรียกเอกชนก็ พี่กดบน Google ได้เลยครับผม นะครับหรือจะให้ผม เรียกมาให้ก็ได้นะครับเขาก็จะคิดลิตรละเท่าไหร่ ลิตรละ2 บาทนะ2 บาทลิตรละประมาณ2 บาท
นี่ประมาณสักกี่ลิตรดีเนี่ย
ไม่ทราบครับ รถผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่าในระหว่างทำงานเขาก็ต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยเพื่อให้เนื้อมันดูดได้
อ๋อเขาคิดเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผมนะครับแต่พอเราในขณะที่เราไปยิงจากท่อเราก็ต้องให้เขาดูดด้วย ยิงออกมาจากท่อพอลงถังเขาก็จะต้องดูดไปด้วย
อืม
เพื่อให้เคลียร์ระบบเส้นท่อ นะครับผม ตอนนี้เนี่ยพี่ดูดไปแล้ว หรือบอกว่าให้เขาไปยิงช่วยยิงจากโถมาอัดจากโถออกมาถ้าเนื้อแน่นขนาดนี้ขนาดผมกดไม่ลงเงี้ยพี่อัดมา ท่อแตก ก็คือท่อดูดเขาใหญ่ๆใช่ไหมแล้วเขาก็ปรับจากการดูดเป็นการอัดลมเข้ามาแล้วพี่คิดว่าของที่แน่นท่อเหมือนกับปืนอะไรนะปืนอัดเทียนอะ แล้วถ้ามันไม่ไหลมาในท่อเนี่ย ท่อพี่แตกเลยนะระเบิดเลยนะ ซึ่งเจอมาหลายคนแล้ว เราอัดเดี๋ยวอัดให้เดี๋ยวอัดให้ นะครับ ระเบิดอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะครับเพราะด้วยความที่ว่าผมยังกดไม่ลงอย่างเงี้ย
เหลือเชื่อเลยนะ
นะครับเนี่ย
เขาทำเราได้
นะครับไม่ใช่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ ครั้งแรกก่อนที่พี่เข้ามาเนี่ยผมทำดูดแล้วลูกค้าบอกว่าดูดแล้วแต่ทำไมยัง หลายวิดีโอครับดูดแล้วแต่ก็ยังไม่จบ เส้นท่อคือมันแน่นแล้วมันเนื้อมันแน่นอย่างเงี้ยในท่อกว่าจะลงแล้วลงไม่ได้
เขาลงแล้ว
จบครับ โอเคครับ
หาคนสูบหาคนสูบ
หยุดก่อนนะ
เดี๋ยวไหมครับเอาจากชั้นสองผมจะดูว่า
ดูทั้งห้องเลย
ผมเปิดทางตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีน้ำโผล่มาไหม
ทั้งสองทั้งสอง จะได้ทิ้งแรงใช่ไหม
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราเอาน้ำ
ลง
ใส่ลงไปเลย
มาเลยครับเอาน้ำอัดมาเลยครับไปกระป๋องกระป๋องเลยครับแล้วจะดูครับว่าเขาจะโผล่ตรงนี้ไหมผมเปิดช่องอากาศตรงนี้
มันจะช่วย ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวพอข้างบนเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาน้ำใส่ลงไปเรื่อยๆมันจะช่วยละลายได้บ้างไหม
มันช่วยละลายได้ครับแต่ว่ามันก็จะ ตอนนี้เนี่ยเรายังจะไม่เห็นผลอะไรมากครับ
ซีกนี้มันไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับผมตรงนี้ไม่มาอยู่แล้วครับตรงนี้เป็นฝั่งเนื้อครับไอ้ฝั่งเนื้อฝั่งเนื้อฝั่งน้ำครับผม
เพราะมันเป็นน้ำ ฝั่งน้ำ ดีมันไม่ทะลุไปฝั่งเนื้อข้างบนแล้ว ไอ้ฝั่งน้ำ <laughs> โอ้ยถังไม่ใช่เล็กๆนะ
พอมาครับ
มาไหม
พอมาครับผม
มาค่ะ
เนี่ยครับพอมาครับผม
แสดงว่าก็ยังตันไม่เยอะ
ครับผมใช่ครับผม
เพราะวันนั้นเรากดหลายทีนะน้ำก็จะออกมาเส้นนี้เส้นน้ำทิ้งเนี่ย
ครับผม
น่าเกลียดมากเลยทำไมต้องทำ
ชั้นหนึ่งครับผม
ชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งครับกดครับ ตื้นแล้วใช่ไหม ช้าถ้าขยันอีกหน่อยมาเปิดกะจะมาเปิดแล้วเนี่ย
ชั้นหนึ่งครับ
มาไหมมา
มาครับขออีกทีครับผม
ขออีกทีครับ เอาถังน้ำใส่ไปเลยหน่อยเอาถังน้ำรองน้ำอีกชุดหนึ่งแล้วเทลงไปเลย โอ้ยเรา
อืม ก็ลูกค้านะครับก็ระหว่างดูไปนะครับเราชมไปนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็อย่างให้บอกให้เปิดถังส้วมก่อนนะครับแล้วดูว่ามันแน่นขนาดไหนโดยเฉพาะบ้านเช่านะครับอย่างที่นี่คือบ้านเช่าอ่ะโอเคลงนะครับลงนะครับลงนะ อ่ะ นะครับสูบส้วมครับ ก็จะจบนะครับสำหรับงานนี้นะครับ อ่ะโอเคผมว่าผมปิดคลิปได้เลยมา ดู กันเยอะแล้วนะครับผมมาบางงานต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะนี่คือช่องของแก้ท่อตันท่อส้วมตันนะครับไม่ใช่ช่องของทานอาหารนะฮะ ดังนั้นสำหรับท่านที่เข้ามาชมก็ทำใจไว้นิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วผมจบงานสำรวจผมเรียบร้อยเท่านี้นะครับก็ ครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของรถสูบส้วมนะครับครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับอย่าลืมครับ 0863453568 ถ้าท่านตรวจสอบเองได้ตรวจสอบก่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับผม นะครับผม แล้วก็ถ้าผมเข้างานแน่นอนครับทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับยิ่งตอนนี้ค่าน้ำมันลดแพงด้วยนะครับโอเคครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับอย่าลืมครับ 0863453568 วันนี้เราอยู่กันที่ ถนนบางนาตราดข้างหมู่บ้านเล็กไซด์วิลล่านะครับ ข้างๆกันโอเคครับอย่าลืมครับแก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ โอเค
เดียว
อ่ะครับ
เจ็บกระดองใจ
ครับเป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับการตรวจสอบของผมจริงๆแล้วอย่างที่ผมแจ้งพี่นะว่าเราเข้ามาดูก่อนถ้าพี่วิเคราะห์ไม่ได้เนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมครับเป็นไงบ้างครับพี่สำหรับวิดีโอนี้
ก็โอเคอ่ะ
ครับผมทำงานเป็นขั้นตอนนะพี่เนาะ
จ้ะ
อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ผมก็บอกแล้วว่าไม่จำเป็น
จ้ะ
ใช่ไหมครับเพื่อความสบายใจของทุกคน
เออ จัดเลย
นะครับเป็นยังไงบ้างพี่ของพี่ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตรงนี้พี่คิดไหมพี่จะให้เตือนกับคนอื่นไหมว่าให้ดูยังไงก่อน
ให้ดูท่อก่อนนะท่อไอ้
ให้ดูถังก่อน
ถังแซกเนี่ยโห
นะ
เศษผ้า อะไรเนี่ยซองมาม่าเลยครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไปจัดเต็มครับในเนี้ยครับ
นะ นะ โอเค นะครับพี่ตอนนี้ก็เราก็ใส่น้ำให้ช่วยเขาของพี่ก็ไม่มีปัญหาเลย
ช่วยให้เขาถ่ายได้ก่อน
นะครับ
ออกไหมมันออกไปทางโน้นไหม
มันออกอยู่แล้วพี่มันออกอยู่แล้วใช่ออกอยู่แล้วครับ
นะมันออกอยู่แล้วเนาะ ไปไหมไปใหญ่เลยใช่ไหม
นะมันมาแล้วมาครับผมมา
มันเป็นขั้นตอน
ขั้นตอนการบำบัดน้ำครับพี่นะ
นี่เลือกตายน้ำตื้น
ครับผม
เมื่อเช้าที่จะมาเปิดอยู่แล้วไง เหนื่อยล้าเกินไป
บางครั้งเราลืมคิดไงพี่บางครั้งเราลืมคิดว่าในสิ่งที่เราควรจะ
เอา ใช่ใช่ใช่
ต้องดูก่อน
เขาเรียกว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใช่ไหมครับ
น้ำนี่เทแล้วมันมาใช่ไหม
มาครับพี่มาครับผมมาครับพี่ยังไม่เส้นท่อพี่ยังไม่เต็ม
อ่า
นะครับอัดมาเยอะๆเลยครับข้างบนอัดมาเยอะๆเลยระหว่างที่เขามาทำอัดมาเยอะๆนะครับอัดมาเยอะๆมันพี่ก็จะตอนนี้พี่ก็จะช่วย
อาบไหม
เส้นท่อพี่นะครับนะโอเค พอแล้วพี่เดี๋ยวมันลงมาแล้วตอนนี้ผมเปิดทางไว้แล้วมันลงแล้ว
ลงแล้วใช่ไหม
มันลงแล้วครับลงแล้วครับ
เปิดทางแล้วใช่ไหม
เขาล้างแล้วเขาล้างแล้วผมใส่ถุงเท้าอยู่พี่เปียก
โทษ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 เอา
เดี๋ยวผมปิดฝาให้